ครับก็เป็น มหกรรม ลูกหนังชายแดนใต้นะครับชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ ก็ ฟุตบอลยะลา FA คัพเนี่ยมาจนถึงปัจจุบันซึ่งปัจจุบันเราเรียกว่า PEA ยะลา FA คัพนะครับเนื่องจากว่าใน3ปีที่ผ่านมาเนี่ยผู้ให้การสนับสนุนหลักก็คือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA นะครับ รวมแล้วการจัด ฟุตบอลยะลา FA ครับครั้งนี้เป็นครั้งที่ 14 นะครับ ปีนี้เป็นการรวมพลังที่ค่อนข้างจะยิ่งใหญ่มากนะครับซึ่งนอกจากผู้ให้การสนับสนุนหลักก็คือ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแล้วนะครับก็ยังมีหน่วยงานอื่นๆที่ให้การสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ทางเทศบาลนครยะลา หรือบริษัทเอกชนทั้งหลายนะครับหลายหลายบริษัทด้วยกัน ก็ทำให้ฝ่ายจัดของเรานะครับซึ่ง ส่วนใหญ่ ก็มีส่วนร่วมในการจัดมาตั้งแต่ครั้งที่1นะครับหลายทีมฟุตบอล ก็เคยแข่งมาตั้งแต่ครั้งที่1แต่ปีนี้นั้นเป็นการ รวมพลังกันอย่างยิ่งใหญ่ ปีนี้ซึ่งเป็นครั้งที่14เนี่ย นอกจากจะได้รับความสนพระทัยจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งพระราชทานถ้วยพระราชทานมาแล้วเนี่ยนะครับ ทีมต่างๆผู้ให้การสนับสนุนต่างๆก็ให้ความสนใจมากปีนี้จึงมีทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันทั้งสิ้น166 ทีมนะครับจริงๆยังมีทีมที่สนใจสมัครมากกว่านี้แต่เนื่องจากว่าเราปิดรับสมัครเสียก่อนนะครับก็จึงมีทีมที่เข้าร่วมการแข่งขัน 166 ทีมและในปีนี้นั้นฝ่ายจัดทั้งหมดนะครับก็ได้พยายามปรับส่วนที่เคยบกพร่องในปีที่ผ่านมานะครับหลายๆเรื่องด้วยกัน อย่างเช่น สนามแข่งขันเนี่ยปีที่ผ่านมาเราใช้สนามเดียวก็คือที่สนามวิทยาลัยเทคนิคปีนี้เราเพิ่มอีกสนามหนึ่งก็คือที่สนามโรงเรียนคณะราษฎรบำรุงนะครับก็จะทำให้การจัดเนี่ยได้กระชับขึ้นและในขณะเดียวกันสภาพสนามนะครับ ก็จะยังคงความสมบูรณ์ขึ้นนะครับไม่เหมือนกับ ในปีที่ผ่านมาในแมตช์หลังๆเนี่ยสนามเนี่ยจากสนามหญ้าแทบจะเป็นสนามทรายไปนะครับแต่ปีนี้ เราก็พัฒนาให้ดีขึ้นในขณะเดียวกัน ผู้ร่วมจัดการแข่งขันนะครับปีนี้เราก็ได้เตรียมความพร้อมมีการรวมพลังกันที่ดีขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยการจัดฟุตบอล PEA ยะลา FA คัพในปีนี้เนี่ย คงจะส่งผลดี อย่างเช่นในปีที่ผ่านมาซึ่งจะสร้างความสมัครสมานสามัคคีในหมู่ฝ่ายร่วมกันจัดเองเนี่ยครับตั้งแต่ผู้ให้การสนับสนุนรวมทั้งผู้ที่ร่วมกันจัดฟุตบอลนะครับและนอกจากนั้นเนี่ยยังเป็นการกระตุ้น ให้ทีมฟุตบอลต่างๆเนี่ยได้พัฒนาฝีเท้าของนักเตะในทีม และก็ยังเป็นการ กระตุ้นส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้เราเนี่ย ได้เพิ่มความสนใจในกีฬาฟุตบอลมากขึ้นเพราะจริงๆแล้วกีฬาฟุตบอลเนี่ยเป็นกีฬาที่ คนในจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยนิยมชมชอบเป็นอันดับหนึ่ง นะครับในการจัด PEA ยะลา FA คัพเนี่ยเราเปิดโอกาสให้ทุกทีมในภาคใต้เข้าร่วมการแข่งขันนะครับเพราะฉะนั้นทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมดเนี่ยที่มากแล้วก็คือยะลาปัตตานี และนราธิวาสเนี่ยก็ยังมีทีมจาก จังหวัดอื่นๆในภาคใต้เข้าร่วมการแข่งขันด้วยนะครับ ฟุตบอลเนี่ยจึงทำให้เป็นกีฬาที่นอกจากจะสร้างสุขภาพที่ดีให้กับเด็กและเยาวชนแล้วเนี่ยยังสร้างจิตใจในความเป็นนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะครับเป็นส่วนสำคัญยิ่งที่ทำให้สร้างความสมัครสมานสามัคคีและนำมาสู่การสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไปนะครับ นักกีฬาหลายท่านที่ผ่านสนาม FA คัพตั้งแต่ครั้งที่ 1 มาจนถึงครั้งที่ 13 เนี่ย ได้ผันตัวเองไปสู่การเป็นนักฟุตบอลอาชีพได้สร้างรายได้ให้กับตัวเองในการที่ว่าในการสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัวทำให้ครอบครัวได้ มีการกินดีอยู่ดีที่ดีขึ้นดังนั้นเนี่ยฟุตบอลจึงเป็นตัวอย่างที่ดีอีกประการหนึ่งที่จะได้ปรับเปลี่ยนฐานะ ของแต่ละครอบครัวจากครอบครัวที่ลำบากกลายเป็นครอบครัวที่พออยู่พอกินนะครับรวมทั้งหลายครอบครัวก็เป็นครอบครัวที่มีฐานะที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นประโยชน์จากการจัด ฟุตบอล PEA ยะลา FA คัพเนี่ยในครั้งที่ 14 นี่ ผมคิดว่าคงจะประสบความสำเร็จอย่างดียิ่งมากกว่าในปีที่ผ่านมานะครับซึ่งสำคัญที่สุดก็คือสร้างความอยู่ดีกินดีอยู่เย็นเป็นสุขให้กับพี่น้องประชาชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะจังหวัดยะลาและจะนำไปสู่ความสันติสุขที่ยั่งยืนและถาวรให้เกิดขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไปครับ